มาครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเหรียญกฐินหลวงปู่มหาศิลาปีหกห้านะครับ เป็น ดูเนื้อแรกก่อนครับ ทองแดงรมดำครับ โอ้จองนี่ จองยากมากครับ เหรียญหลวงปู่มหาศิลานี่ เป็นเหรียญที่จองยากมากครับ อดหลับอดนอนกว่าจะได้แต่ละเหรียญครับ แย่งกันครับ ผมได้มาไม่กี่ กี่เหรียญนะครับ มาครับมาดูกันครับหลวงปู่ศิลา เนื้อทองแดงรมดำครับ รุ่น บล็อกทองคำนะครับ ทองแดงรมดำนี้สร้างหนึ่งหมื่น สี่พันเก้าร้อยเหรียญครับบล็อกทองคำมีแค่ห้าร้อยเหรียญครับ ข้างหลัง ข้างหลัง เป็นรุ่นแรกนะครับ ของวัดพระธาตุหมื่นหินครับ ดูครับโอ้ยกล้องผม กล้องครับกล้อง หน้าหลวงพ่อคมครับ ต่อคุด พระธาตุ ตรงสังกตินะครับ โอ้ยกล้องมาครับ มาดูเนื้อต่อไปครับไปกันครับ